มูเบลี่พวกเขาดีมากสบายดีมู่คู่ทุกคนกลับคืนมาพบกับสาวเราต่างแดนอีกแล้วเนาะยี่สองงาม for ever recording เนอะเมื่อนี้เฮาพามู่คู่มาบ <mel od ic> ึ้งไข่นกเนาะไข่นกสีฟ้าอ่าทางนี้อ่าเป็นทางฮิซี่แล้วเนาะของปีนี้เนาะเพื่นก็จะมาเกิดลูกเกิดลูกทุกปีเนาะบึ้งบึ้งสีงามเนาะคุนเจ็บการขอเห็นบอเห็นบอไข่นกไข่นกมีสามนก จังน้อยจังน้อยมันอันมันอันมันแตกแล้วเขาก็จะหามาบึ้งเนาะมันแตกแล้วก็จะหามาบึ้งกำลังมีสามหน่วยจุกูสามหน่วยสามหน่วยกำลังสิฮะอันพาลูกมาลงมาหดพักเนาะเล่าสิทามาบึ้งอีกเนาะว่ามันอันมันแตกเป็นตัวไข่แล้วเนาะกระแป๊กไข่ย้ำไลยก็สามหน่วยสามหน่วย เือน,นี้ก็สามน่วยสุดแล้วนี่ก็สามน่วยสุดก้อนก็สามน่วยปีนี้เป็นเพื่อันเป็นทางที่ซี่แล้วเนาะปีนี้อันนี้มันอยู่วันแดกกล้องกล้องหลังบ้านเนาะสุดแล้วนี่เขไปไข่อยู่ต้นมะพียกับต้นมะพร้าเนาะชุดนี้มันกล้องแดกล่าหางนี่สองเพื่อนลรมาไข่นี่ เบึงดอกไม้นี่มันมีมันจะมียอมสองสีเนาะงามบอโมโคูคมาทุกคนมันจะมีสีแบบนี้สีปนเนาะแล้วก็มีสียอมสีฟ้าสีฟ้าเนาะนี่กเจ้าเอินเนาะแล้วก็มีสียอมสียอมมีอย่างสีม่วงอ่อนเนาะคุณสีในงามสีจะปนมันเวลามันก็อ่อนเนาะสีนี้งาม ปุ่นกันเนะานะยามก็มุ่ง้มทุกคนป่าหามาสมส่วนดอกไม้เนาะมือนี้เนาะส่วนดอกไม้กับไข่นกเนาะบึงไข่นกครังนี้เป็นรังทีซี่แล้วเนาะรังทีซี่ของปีนี้เนาะกะแป๊กไข่เท่าไหร่กระมแตซัมสามน่วยสามน่วยเนาะ ีไขง่งามงามมูคู่ทุกคนเลยอยากจับยานอยากจับมันมาบึ้งอยู่ทนะ้ายยานมานันยานมานันนะเนาะยานมนบอลโบแตกเป็นลูกเนาะสี่งามงามสีสีฟ้าเนาะสีฟ้า เพิ่นไข่แต่ละเพื่อกระเสื้อละสามน่วยสามน่วยเนาะชุดเหล้านี่ก็สามน่วยชุดนี้ก็สามน่วยเพื่อนี่ก็เป็นเพื่อหีซี่เนาะหางนี้มันสองเพื่อละสี่บอลนเพิ่นเพิ่นมาไข่เนาะมึงคุณ่ะงามบุคุณงามเนาะมึงเดียวปาจะหายหงเด้อมึงซีอันนี้มันอยู่กองงามกองแดกเนาะกองแดกแล้วมองนั่งลิ้นเนาะ ทางเนี่ยแต่ละปีฮท่านมาไข่ฮนประมาณทางนี้มันปีละสองเพื่อสามเพื่อทุนเลยปีไก่ยนี่คือการปีไก่ยนี่ก็ขมาไขา่ปีนี้กขมาไข่นะสี่ก็บั่วว่ามันเอิญมาซื้อนกอย่างลูกสายบอกอยูตาฮ่ป่าบุญจือเนาะสีงามดีเป็นตาฮักเนาะกูนะสีฟ้าโอเคพบกันใหม่เด้อหายในคลิปหน้าเนาะเข้าใจอะไรเนาะ ครอบใจทุกคนเด้อให้กำลังใจเนาะฝากกดไลค์กดติดตามให้ป่าเด้อเพื่อให้ป่าเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะเฮ็ดคลิปต่อไปโอเคสิเอ่อเจอกันไหมในคลิปหน้าเนาะบายขอบใจหลาย